สวัสดีครับเท้งชวนกินเที่ยวตามสไตล์ตอนนี้เราอยู่ที่เบตงครับ โรงแรมที่เราพักอยู่ด้านหลังนี้ นะฮะ อันนี้เรามาวันแรกเลยครับ นั่งรถจากหาดใหญ่มาเนี่ย5 ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมงโดยประมาณนะฮะพอดีติด รถติดทางขึ้นเขาแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เจอ วัตถุที่สงสัยก็เลย มีตำรวจทหารมา ดูแลแล้วก็รถติดบ้างนิดหน่อยครับ อันนี้ครับเป็นโรงแรมที่เรามาพักที่ เบตงครับ ชื่อโรงแรมบัตเตอร์ฟลายปริ้นเซสนะครับ ก็ จองมาทางเว็บครับไม่แพงฮะราคาก็น่าจะอยู่ที่500 กว่าบาทครับผมอยู่ชั้น 3 อยู่ชั้น 3 ทางด้านนู้นครับ ขึ้นไปข้างบนชั้น 3เดี๋ยวไปรีวิวห้องให้ดูครับ โรงแรมก็ ใหญ่โตเหมือนกันครับ ปกติเนี่ยชาวมาเลเนี่ยก็จะมาพักกันเยอะ อุ่นหนาฝาคั่งแต่ตอนนี้ แทบจะไม่มีคนเลยครับ คนน้อยมาก เรียกว่าหลายโรงแรมหลายที่ ก็ปิดกิจการไปชั่วคราวครับ ครับเป็นห้อง303ครับ มารีวิวห้องที่โรงแรมบัตเตอร์ฟลาย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านครับ ก็จะมี สบู่ จะมี สบู่ยาสระผมให้ห้องน้ำ ก็ โอเคครับถือว่าใช้ได้ทีเดียว ชักโครกมีอ่างน้ำให้ มีผ้าให้ แล้วก็ <coughs> เป็น ตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เป็นแบบเปิดครับ กันลูกค้าลืม ของลืมต่างๆนานา แล้วก็มี น้ำชงน้ำชาให้ น้ำมีให้2 ขวดนะครับ อันนี้พวกนี้เสียตังค์ ทีวีจอแบน มี ตู้เย็นให้ พวกนี้เสียเงินหมดครับ ขวดละ20 บาท แล้วก็ จะเป็นเตียงนอน จะรีวิวโรงแรมให้ โรงแรมบัตเตอร์ฟลาย เป็นห้องมุมนะคืนหนึ่ง500ครับ500 กว่าบาท เป็นเตียง ใหญ่ king size เลยครับ <coughs> แล้วก็เป็นห้องที่มีระเบียงให้ มีชุดรับแขกให้ เป็นระเบียงห้องนะ เพิ่งมาครั้งแรกครับก็เป็นวิวภูเขาครับ ย่านนี้เขาบอกเป็นย่านของอิสลามฮะ ตัวเมืองก็จะอยู่ทางด้านนู้นโรงแรม แมนดารินก็จะอยู่ทางด้านนู้นครับ เนี่ยห้องก็จะเป็นห้องหัวมุม นะเป็นเตียงใหญ่ฮะ ตอนนี้เรียกว่าเป็นช่วงโควิดครับก็คนจะน้อยมาก แล้วก็ค่าโรงแรมก็จะถูก เราก็อยู่เลือกห้องได้เลยครับเพราะว่าไม่ แทบไม่มีคนเลยครับ เป็นวิวภูเขา ทางด้านนู้น แถบนี้ก็เป็นร้านอาหารของอิสลามทั้งหมด เป็นทางด้านนี้เลยครับนะฮะ จะเห็น ชน ชาวบ้านมุสลิม ปกติทางมาเลจะมาเที่ยวกันค่อนข้างเยอะฮะแต่อันนี้เงียบเหงา ไม่มีคนเลย ทางด้านนี้ ครับห้องก็จะ เรียบร้อยดีสะอาดสะอ้าน ถือว่าใช้ได้ครับ มาครั้งแรก ก็โอเคประทับใจครับ ห้องก็กว้างขวางมาก มีไดร์เป่าผมให้มีกระดาษทิชชู่ให้ <coughs> ห้องกว้างขวางทีเดียว โรงแรมก็ มีแอร์ให้สำหรับฤดูร้อน ตอนหน้าร้อนก็จะมีแอร์ให้แต่ช่วงตอนนี้ก็อากาศไม่ร้อนครับอากาศ เรียกว่าสบายๆฮะ ฝนไม่ตก แดดไม่ออก ฟ้ามีเมฆครับ <coughs> มีเมฆปกคลุมโดยทั่วไป